ครับ สวัสดีครับไนเนอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมเชื่อว่าเป็นวันที่เพื่อนๆทุกคนรอคอยนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Honda Safety Driving Center นะครับ เพื่อวันนี้เราจะได้ใช้สมรรถนะของรถเต็มที่นะครับในหลาย ๆ ด่านในสถานีนะครับ ก็จะมารีวิวคร่าวๆ เร็ว ๆ แล้วก็ตรงจุดนะครับว่าเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ใหม่เนี่ยทาง Honda เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ภายนอกโดยรวมกันก่อนนะครับ จากที่เพื่อนๆได้เห็นรูปทรงของมันนะฮะเขาได้ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่ของเขานะครับ ก็คือเจ้า เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ก็คือได้ความดุดันได้ความหล่อนะครับ เป็นสายลุยเหมือนกับรุ่นพี่ของเขาเลยนะครับอ่าแต่จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยทาง Honda ก็ได้ปล่อยเจ้า ADV หนึ่งห้าศูนย์ มานะครับ แต่เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะยังติดขัดในเรื่องของเอ้ย ซีซีมันน้อยไปหรือเปล่า ใช้งานบางทีเพื่อนๆบางคนก็อาจจะอยากเดินทางออกต่างจังหวัดบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าขยับไป เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยเนี่ย มันอาจจะเพิ่มงบเยอะไปหน่อยนะครับ วันนี้เนี่ยทาง Honda เขาก็ได้ปล่อยเจ้า ADV สามห้าศูนย์ ออกมาตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มที่เครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยใช้บล็อกเดียวกับเจ้า Forza สามห้าศูนย์ เป๊ะๆเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของช่วงล่างนะครับที่เขาทำขึ้นมาใหม่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นตัว อี เอส พี Plus ตัวใหม่นะครับ ทาง Honda กระซิบมานะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยภายในของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆ โอเค ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับเจ้า เอ็กซ์ เอ ดี วี เจ็ดห้าศูนย์ เลยอ่าเท่มากๆนะครับ โดยมีไฟนะครับเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light ด้วยนะครับ เป็นไฟ Daylight เนาะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเพิ่มความดุดันให้กับเจ้า ADV สามห้าศูนย์ มาก ๆ เลยนะครับ นะฮะ จากที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย fairing มันอาจจะค่อนข้างที่จะดูอ้วนดูใหญ่กว่าตัว Forza สามห้าศูนย์ นะครับ อาจจะให้มีการโต้ลมบ้างนะครับ ความเร็วอาจจะทำได้ไม่เท่ากับ Forza นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยหล่อและดุดันมากๆนะครับ เรามาดูที่ชิวหน้านะครับ ชิวหน้าตัวนี้เนี่ยเขาขายมากเลยนะครับ เพราะว่าชิวหน้าเนี่ยมันทำมาจากโพลีคาร์บอเนตนะครับ ซึ่งมีความแข็งแกร่งความทนทานเนี่ยดีมาก แต่ว่าบางทีเราขับ Adventure Touring นี่บางทีจะมีเศษพวกเศษหินเศษอะไรเนี่ยกระเด็นใส่ก็ตัวนี้จะไม่แตกร้าวนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็น Made in Italy ด้วยนะครับ ก็คือทาง Honda แจ้งมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้ลดสเปคเลยนะครับ ก็คือขายสเปคเดียวกับทางยุโรปเลยนะครับ โอเค ทางชิวหน้าเนี่ยนะฮะสามารถปรับระดับได้นะครับสี่ระดับนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับ ดึงออกแล้วก็ปรับระดับได้เลยทำให้เราเวลาเราเดินทางไกลเนี่ยสามารถเดินทางได้สบายขึ้นนะครับลมไม่ต้านนะครับ ช่วงล่างนะครับเป็นให้ระบบ เอ บี เอส มานะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ สิบห้า ลายใหม่นะครับเป็น X shape นะครับ ส่วนโช้คนะครับเป็นโช้ค upside down หัวกลับนะครับ ดีมากๆเลย ซึ่งแผงคอเนี่ยเป็นแผงคอแบบ สอง ชั้นนะครับ ซึ่งจะให้ความทนทานมากเวลาเราขับขี่จริง หรือว่าเอาไปลุยนะครับ มีการ์ดแฮนด์มาให้นะครับอ่าแล้วก็ที่เขาให้มาก็คือเป็น RoadSync ของ Honda นะครับ อันใหม่ก็คือสามารถที่จะเชื่อมกับโทรศัพท์ เชื่อมฟังเพลงหรือว่าเชื่อมดูแผนที่ได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมด traction control ให้ใช้นะครับ ดีมากเลยต้องเป็น สาม ระดับนะครับ ปิด แล้วก็ หนึ่ง แล้วก็แบบเต็มแบบ สอง นะครับ โอเค แล้วก็ด้านนี้ก็จะเหมือน Big Bike เลย ทีนี้เรามาดูกล่องเก็บของกันบ้างนะครับ ใหญ่มาก ซึ่งใช้ขนาดเดียวกับ Forza เลย สี่สิบแปด ลิตรนะครับ สามารถใส่หมวกเต็มใบได้ สอง ใบ นี่ครับ หมวกเต็มใบแบบมีแก๊ปนะครับ สามารถใส่ได้ไหม น่าจะได้นะครับ หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ เนี่ยจะต้องขยับนี้ออก อ่าผมว่าใส่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ เอาเป็นว่ามีแบบมีแก๊ปหน้าใส่ไม่ได้นะครับแต่ อ่าถ้าเป็น Open Face หรือว่าเต็มใบสองใบนี่สบายสบายมากครับ ด้านท้ายก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับ โช้คหลังเป็นโช้ค sub tank นะครับ เป็นโช้คของ Showa ด้านหน้าหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง position การขี่การคร่อมนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมสูง ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ ก็อาจจะได้เปรียบหน่อย ยืนเต็มพื้นนะครับการวางเท้า การวางเท้านี่เท้าผมไซส์ใหญ่มากนะครับ ไซส์ สี่สิบเจ็ด แต่สามารถวางบนที่วางพักเท้าได้อย่างเต็มได้อย่างเต็มเลยนะครับ ดีมากๆเลยนะฮะ
เอาละครับ เราลงมาทดสอบในสนามกันแล้วนะครับ เรามีโอกาสได้ทดลองในสถานีต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการทดลองอัตราเร่งนะครับ การเข้าโค้งสลาลอมนะครับ หรือแม้แต่การลุยทางฝุ่นเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของโช้คอัพนะครับ และก็สถานีกระเบื้องนะครับทำให้เราได้ทดสอบ traction control นะครับ หรือว่าการควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ
คือแบบหมดเต็มนะ โอ้โหแบบดีมาก
เรื่องอัตราเร่งนะครับหายห่วงเลยครับ ด้วยเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ ซีซี นะครับ เป็นเครื่อง อี เอส พี Plus นะครับ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมีอัตราเร่งที่ดีมากเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหรือว่าออกทริปขี่เที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยผมบอกเลยครับว่ามั่นใจในอัตราเร่งได้แน่นอน การควบคุมในการเข้าโค้งแคบๆนะครับหรือว่าสลาลอม สามารถขับขี่ได้อย่างง่ายดายครับ เวลาขี่เนี่ยไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวรถเนี่ยมันหนักนะครับ เวลาที่เราพลิกไปพลิกมาเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ ด่านนี้นะครับเป็นการทดลองขับขี่ในทางดินนะครับ ผมได้ทำการปิด traction นะครับ เพื่อทดลองอาการของรถนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะชอบการขับขี่ที่สนุกสนานนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปิด traction ได้เพื่อที่ให้รถเนี่ยออกอาการเวลาเราเล่นในทางดินนะครับ ด่านนี้นะครับเราจะทดสอบในกระเบื้องเพื่อทดสอบ traction control ของรถนะครับ ผมจะเริ่มต้นในการปิดก่อนนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นอาการได้เลยว่ารถที่ไม่มี traction control เนี่ย ตูดจะปัดนะครับ และทำให้เราเสี่ยงต่อการล้มนะครับ และเสี่ยงอันตรายจากพื้นผิวที่ลื่นนะครับในการใช้ชีวิตจริง และต่อไปนะครับผมจะทำการเปิด traction แบบเต็มนะครับ คือระดับสองนะ อ่าเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ารถเนี่ยมันจะล็อกล้อไม่ให้ล้อเราฟรีนะครับทำให้รถของเราเนี่ยขับได้ตรงแล้วก็เสถียรไม่ลื่นไถลนะครับ มาพูดถึงเรื่องของช่วงล่างบ้างนะครับโช้คอัพหน้าหลังนะครับเป็นของโชว่าทั้งคู่เลยนะครับด้านหน้าจะเป็น upside down นะครับส่วนด้านหลังจะเป็น sub tank นะครับทำให้การซับแรงสะเทือนเนี่ยในทุกสภาพผิวของถนนไม่ว่าจะเป็นทางดินหรือว่าทางดำนะครับทำได้เป็นอย่างดีนะครับและบอกได้เลยครับว่าดีกว่าตัว Forza สามห้าศูนย์ มากๆนะครับ จากที่เห็นเนี่ยผมจ้ำคอสะพานนะครับบอกได้คำเดียวว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปรูดทุกหลุมทุกเนินในประเทศไทยนี้ได้เลยครับเหมาะกับสภาพผิวถนนของเมืองไทยอย่างแน่นอน จบแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวและทดลองขี่เจ้า ADV350 ใหม่นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็คิดว่าเพียงพอสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลมากขึ้นนะครับหรือว่าอยากเห็นตัวจริงเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปดูรถตัวจริงได้ที่งานมอเตอร์โชว์นะครับจัดที่เมืองทองธานีนะครับวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ถึงวันที่ สาม เมษายนนะครับอย่าลืมไปดูรถตัวจริงกันนะครับบอกเลยว่าเพื่อนๆเสียตังค์แน่นอนครับผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทาง Honda นะครับที่เชิญผมเข้ามาร่วมทดสอบรถนะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสในคลิปหน้านะฮะก็อยากจะพารถเจ้า ADV350 เนี่ยไปออกทริปเที่ยวด้วยนะครับจะได้รู้นะครับว่าเวลาเราออกไปเที่ยวจริงๆเนี่ยการขับขี่จะเป็นยังไงนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ